ออก
โอ้ย
สี่หนึ่งเจ็ดหกห้าสองโดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงจำนวนสองรางวัล
อุ้ยสามตัวพี่น้องอุ้ยสามตัว
เลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข สี่หนึ่งเจ็ด
ว้าย พี่น้องสามตัว
หกห้าหนึ่ง
เขาอาจารย์ได้สามตัว
สี่หนึ่งเจ็ด หกห้าหนึ่ง
หกห้าเลย
และ สี่หนึ่งเจ็ดหกห้าสามสี่
มันออกอย่างพี่น้องสามตัว
หกห้าสาม
สามตัวกูได้สามตัว พี่น้องออกแต่ได้หก พี่น้องสามตัว
รางวัลที่หนึ่ง
โอ้เข้าสามตัวพี่น้อง
ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้ารางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งและรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งออกไปครบแล้ว
อุ้ยเข้าสามตัวพี่น้องเลขเขาเข้าสามตัว <laughs> โอ้ยอาจารย์ได้สามตัวเว้ยเฮ้ย โอ้ยกรีด
ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละสองครั้งค่ะ
ก็ได้สามตัวตรง อุ้ยก็ได้สามตัวตรงพี่น้อง
ต่อไปเป็นการอ่านทานผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เมนบ่ โอ้ยพี่น้องก็ได้สามตัวตรง หกห้าสองมึงเนี่ยโอ้ยสามตัวพี่น้อง
รางวัลที่หนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ดหกห้าสองสี่หนึ่งเจ็ดหกห้าสอง
หกห้าสองคนได้สามตัวตรง
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหกห้าหนึ่งสี่หนึ่ง
โอ้ยโอ้ยคนได้สามตัวตรงพี่น้อง
หกห้าหนึ่ง
โอ้ย
และสี่หนึ่งเจ็ดหกห้าสามสี่หนึ่งเจ็ดหกห้าสาม
อาจารย์ได้ได้สามตัวตรงพี่น้องกรีดเลยสามตัวตรง
รางวัลที่สองครั้งที่หนึ่ง สี่เก้าแปดสี่หกสองสี่เก้าแปดสี่หกสอง
นี่ พี่น้องสามตัวเฮ้า
รางวัลที่สองครั้งที่สอง
สองห้าหกคอยได้สามตัวตรงพี่น้อง
ศูนย์เก้าเก้าสองสองเจ็ดศูนย์เก้าเก้าสองสองเจ็ดรางวัลที่สองครั้งที่สาม
คอยได้สามตัวตรงโอ้ย โอ้ยคอยว่าคอยสิว่าถือ
หกหกห้าหนึ่งศูนย์หกหกหกห้าหนึ่งศูนย์หก
โอ้ยได้สามตัวตรงพี่น้อง
รางวัลที่สองครั้งที่สี่ศูนย์สองสี่หกศูนย์สี่ศูนย์สองสี่
โอ้ยพี่น้องโอ้ยเกลียดซอยคอยแน่คอยได้สามตัวตรง
รางวัลที่สองครั้งที่ห้า
คอยว่าอยู่หกห้าสอง
สี่สองเจ็ดสองหนึ่งเก้าสี่สองเจ็ดสองหนึ่งเก้ารางวัลที่สามครั้งที่หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง
นี่นี่โอ้ย หกห้าสอง หกห้าสองพี่น้องโอ้ย คอยได้สามตัวตรง
รางวัลที่สามครั้งที่สอง
โอ้ยคอยดีใจ
หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าสามสามหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าสามสาม
โอ้ยพี่น้อง โอ้ยคอยได้สามตัวตรง คอยมาอยู่คอยมักพี่น้องโอ้ยคอยได้สามตัวตรงพี่น้อง แมวเอ้ยซื้อหน่อยไปหน่อยพี่น้องคอยได้สามตัวตรงเนี่ย พวกเจ้าบ่ได้หรือ พวกเจ้าบ่ได้บอก คอยซื้อสามตัวตรงพี่น้อง เนี่ย เจ้าบ่ได้หรือเจ้าบ่ได้เบิ้งบอกพวกเจ้าบ่ได้เบิ้งบอกนี่ปังเนี่ย สามตัวคอยใครแค่นี้คอยคอยซื้อตรงๆเลยพี่น้อง คอยได้ตรงๆเลยพี่น้องสามตัวตรงกรี๊ดแม่ โอ้ยแปดบ่มาเนาะ โอ้โห คอยได้สามตัวตรงพี่น้อง คอยว่าอยู่คอยว่าคุณคุณว่าเลขตัวนี้มันแบบโอ้โหพี่น้อง คอยเพิ่งถือ คอยเพิ่งถือเลขสามตัวตรง ข่อยเพิ่งซื้อพี่น้อง เจ้าเห็นบ่ มีผู้ใดเห็นบ่ ข่อยซื้อหกประตูเลยสองชุดนี่ข่อยซื้อหกประตูเลย เฮ้ยขนลุกพี่น้อง ขนลุก เฮ้ยข่อยว่าอยู่ข่อยเป็นคุ้นๆอยู่ว่าเลขตัวนี้ ข่อยข่อยฟังปุ๊บ ข่อยซื้อหกประตูหมดเลยพี่น้อง ข่อยซื้อหกประตูหมดเลย ขนลุกข่อยว่าอยู่ สองหกห้าสองห้าหก เจ้าได้บอกว่าถามเนี่ยเอาไปอยู่ตรงนะ สามตัวตรงเลยนะขอได้สามตัวตรงเลยนะคูณหกหมดเลย
ศูนย์นะศูนย์ศูนย์วะ ศูนย์วะห้าศูนย์
ห้า ห้า
ห้าห้า
ฟังอีกครั้งนะคะ
เห็นไหมทุกคน
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหก
ใครดูไลฟ์สดเลขเบิ้ลศูนย์ศูนย์ห้าห้าเจ็ดเจ็ด
เลขที่ออก
อ้าว
ห้า ห้า
อ้าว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  ในห้องท่องไว้อยู่คือกันละพี่น้อง อ้าว เอาใครถูกบ้างใครถูกบ้างในห้องไลน์อาจารย์ลงให้ ระวังศูนย์
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้ว
ศูนย์ศูนย์ห้าห้า เจ็ดเจ็ดอ้าวมาเต็มเต็ม
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง
อ้าวใครได้มั่งใครได้บ้างเดี๋ยวสิเปิด
มีหนึ่งรางวัล เงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาท
ไล่สดให้เบิง เอ้ยหวยสัญจรมันมาตัวนี้จริงๆ
และ รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ
มันออกอายุอาจารย์ เพราะว่าห้าห้าถ้าเดือนกันยา
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
ถ้าเดือนกันยามันถึงห้าหกไหม ลอตเตอรี่ตะบสื่อฮะ <laughs> เอาใครได้บ้างใครได้บ้างเออในห้องไล่ เมื่อเช้าลงให้ในห้องแนวทางให้เล่นเลขเบิ้ลศูนย์ศูนย์ห้าห้าเจ็ดเจ็ด
เจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันนะคะเมื่อท่านประธานเห็นว่าคละกันดีแล้ว
และไลฟ์สดเนาะพี่น้อง ไลฟ์สดวัน
จะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงบนที่รองรับด้านหน้า
ที่ผ่านมาแม้วันจันทร์เด้อลองไปเบิ้ง ศูนย์ศูนย์ห้าห้าเจ็ดเจ็ดเลขบ่ได้กลับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการจนครบทั้งหกลูก
ได้ได้ใครได้บ้างคุณแอม
แล้วท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลหมายเลขไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกเอาไว้ต่างหากค่ะ
พิกา คุณเดือนเพนได้สามร้อย เลขบ่ได้กลับพี่น้อง
และ
แต่ก็ ก็ก็ได้ ก็โอเคละได้บนในรางที่สำคัญเนาะอันนี้ห้องทองพี่น้องเออ สามตัวหน้านี่ห้าเจ็ดเจ็ด รางวัลละสี่พันก็โอเคงวดหน้าว่ากันไหมเนาะ <laughs> เออแล้วผู้ใดสิเออเดี๋ยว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 อาจารย์ลงแนวทางไม่ได้ต้องลงได้หลังห้าโมง เพราะว่าจะโดนปลดปล่อยเลยอีกสองชั่วโมง เดี๋ยว จะหาเฟซอีกเฟซหนึ่งจะมาลงเล่าให้เด้อ นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันนะรอรอปลดปล่อยก่อนเอาเฟซอีกเฟซหนึ่งมามามาเพจเฟซส่วนตัวลงไม่ได้ จะเลื่อนให้ดูกัน
บ่เข้าใจก็อ่านคอมเมนต์เอาเด้อพี่น้องอ่านดูที่คอมเมนต์เอานะครับ
เดี๋ยวจะเลื่อนว่าอาจารย์พูดเอ่ออยู่ใน
ตัวนี้อาจารย์เห็นอาจารย์ลงเลขไทยฟันศูนย์ เยอะอยู่เหมือนกันนะพี่ นั้นก็ล่องพี่น้อง หาบเด้อ ถ้าหาก ถ้าเบิ้ลมันจะเป็นหน้าอยู่สามหาง ก็คือ
นี่ไลฟ์ให้
ศูนย์ศูนย์พี่น้องพิมพ์ทุกคนพิมพ์ ถ้าจะเบิ้ลนะครับเป็นศูนย์ศูนย์ ห้าห้า กับเจ็ดเจ็ด นอกนั้นคงไม่
นะ ไลฟ์ให้เมื่อวันจันทร์เด้อฟังเอา
เรากัน ลองกันนะพี่น้อง ทุกคนลองกันตัวนี้แหละมันอาจจะไม่ได้กลับเนาะ ถ้าเบิ้ลนะเพราะมันเป็นหวยสัญจรกันก็เป็นศูนย์ศูนย์ ห้าห้าเจ็ดเจ็ดเท่านั้น นะครับ
นะ สมาชิกในห้องไลน์รวยนะครับก็มาเช้ามาย้ำมาย้ำนะศูนย์ศูนย์ห้าห้าเจ็ดเจ็ดโอเคเด้อพี่น้อง
ลองเปิดใหม่ การเรียน ตัวเบิ้ล กัน แค่แค่